มีคนโทรมา จ้าแม่ ใครโทรมาเนี่ยโอ๊ย อ๋อพี่มาอีกแล้ว โอเค ฮัลโหล ใช่ หนูโทรไปแล้วพี่เติ้ลไม่รับ อ๋อ พี่นึกว่าพี่เติ้ลโทรมาแล้วหนูไม่รับเหรอ อ๋อ หนูโทรไปแล้วพี่เติ้ลไม่รับค่ะ ค่ะพี่ไมค์เดี๋ยวหนูกำลังจะนั่งรถไปบ้านพี่แล้วนะ ใกล้กันนิดเดียวเองห่างกันไป3 ซอย เดี๋ยวหนูจะไปหานะพี่ ค่ะพี่ไมค์ ค่ะ ค่ะ บ๊ายบาย บาย เซลฟี่ก่อนดีกว่ายิ้มยิ้มยิ้ม โอเค ถ่ายรูป แชะ แชะ เก็บรูปนี้ไว้พี่ไมค์ดูดีกว่า โอเค ไปหาพี่ไมค์ก่อน แม่ฝากเฝ้าบ้านด้วยนะจ๊ะ เอ๊ะใช่บ้านหลังนี้ไหมเนี่ย น่าจะใช่แหละมั้ง บ้านเบอร์ 095 โอเค ไปเข้าไปดูพี่ไมค์ก่อนดีกว่า โอเค ส่งให้ลูกค้า อันนี้แหละ 0295 เอ้า ใครเคาะประตูเนี่ย เคาะประตูวะ โอเค ไปดูก่อนก็ได้ พี่ไมค์อยู่ไหมจ๊ะ พี่ไมค์ พี่ไมค์อยู่ไหม อยู่จ้า เข้ามาเลย สวัสดีค่ะพี่ไมค์ไม่ได้เจอกันนาน เป็นยังไงบ้างคะ จริงด้วยน้องมิ้น ไม่ได้เจอกันมานานเลย ค่ะพี่ไมค์วันนี้หนูว่าจะไปหาพี่เติ้ลอยู่พอดีเลยค่ะ พี่ไมค์จะไปด้วยกันไหมคะ ไปก็ได้จ้ะน้องมิ้น แต่ว่าค่ารถพี่ขอไม่จ่ายนะจ๊ะ เดือนนี้ยังไม่มีตังค์ ไม่ได้ทำงานอะไรเลย นั่งลงก่อนสิจ๊ะน้องมิ้น ถ้าพี่ให้หนูนั่งก่อน พี่ก็ยืนขึ้นก่อนสิจ๊ะ หนูจะได้นั่งก่อน จ้ะ ยืนขึ้นให้ก็ได้ โอเคหรือยังจ๊ะ โอเคแล้วค่ะพี่ไม้ โอเค แบบนี้สิจ๊ะ เขาต้องเรียกว่าให้หนูนั่งก่อน โอเคยัง พี่ก็นั่งลงได้แล้วนะจ๊ะ จ้ะจ้ะ นี่จ้ะนั่งแล้ว เป็นยังไงบ้างจ๊ะน้องไม้เฮ้ย เป็นยังไงบ้างจ๊ะน้องมิ้นจำชื่อไม่ได้แล้วเนี่ย ปนกันไปหมดแล้วไม้กับมิ้น